ถามว่าทำไมถึงทำวัวต้องทำวัวประกวดเดินสนามก็คือเราเป็นฟาร์มใหม่เราต้องการโชว์วัวของเราแบรนด์เรา ศักยภาพของเราในการ breed การเลี้ยง แล้วก็เอาไปเดินสนามตัวนี้ได้รางวัลสูงสุดก็ junior แชมป์งานสกลนครครับ ตอนทำเดินประกวดได้รางวัลสูงสุดก็คือ Produce of Them พี่สาวตัวเนี้ยก็ขายไป 230,000พี่สาวอีกตัวหนึ่งก็ขายไป 250,000เพราะว่ายังไม่เคยโพสต์ไม่เคยเปิดตัวให้ใครดู <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง U10 Farm อเมริกันบราห์มันช่องที่มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับวัวนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปชมฟาร์มวัวอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ ID9 Ranch เชิญชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอเล่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาพบกับพี่โอเล่นะครับ
ครับ
ID9 Ranch นะครับ
โอ้บ้านโนนเต็งครับ บ้านโนนเต็งตำบลโนนเต็งอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับ
โคราชนะครับอยู่โคราชนะครับตอนนี้ก็
ครับโคราชโคราชบ้านเอง
เลี้ยงวัว อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับบราห์มันเลือดร้อยนะครับ
ครับ ปันแท้
ทำไมต้องเดินสนามประกวดครับ
ก็ ของผมมันเป็นฟาร์มใหม่เนาะ ฟาร์มใหม่ ID9 Land ก็คือเพิ่งทำมาใหม่เนี่ยปีที่6ที่ทำวัวบราห์มันเลือดร้อย แล้วก็ปีที่4ที่ทำวัวประกวดในสนาม ก็เน้นทำเองครับที่ ถามว่าทำไมถึงทำวัวต้องทำวัวประกวดเดินสนามก็คือ เราเป็นฟาร์มใหม่ เรามีวัว เราต้องการโชว์วัวของเราแบรนด์เรา ศักยภาพของเราในการ breed การเลี้ยง แล้วก็เอาไปเดินสนามโชว์แบรนด์ของเราเองนะครับ ครับผมแล้ว
เพราะเราต้องส่งผลงานที่เราพัฒนาพันธุกรรมนะครับเพื่อไปการันตีคุณภาพ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ของวัวที่เราพัฒนามา
ใช่ครับ
นะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกร
พี่น้องเกษตรกร
กับชาววัวเราคนที่สนใจไม่ว่าจะเป็น
ได้รู้จัก
ลูกผสมจนถึงบราห์มันเลือดร้อยที่จะพัฒนามาถึง
ใช่
พันธุ์แท้นะครับก็จะได้เป็นแนวทางในการ
ครับ
พัฒนาพันธุกรรมในวันข้างหน้านะครับการบริหารจัดการฟาร์มตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับใช้วิธีการเลี้ยงในลักษณะแบบไหนนะครับเพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเกษตรกรครับ
ครับ อ๋อครับผม ก็ตื่นเช้ามาอันนี้จะพูดในมุมของวัวประกวดนะครับ อันเนี้ยวัวประกวด เช้ามาก็ จะให้อาหารวัว มื้อแรกครับ
เป็นอาหารข้นมื้อแรก
มื้อแรกอาหารข้นมื้อแรก
ตอนเช้านะครับ
ครับ ส่วนแม่วัว ก็จะปล่อยลงแปลงหญ้าเลย ครับ
แม่วัวที่อุ้มท้องนะครับ
อุ้มท้องลูกอ่อนอย่างเงี้ยก็จะปล่อยลงแปลงหญ้าเลย
ลงแปลงหญ้า
แล้วพอให้อาหารวัวประกวดเสร็จปุ๊บ กินอาหารเสร็จก็จะเริ่มโยงฝึกสมาธิก็คือในกลุ่มพวกนี้ครับ
เป็นการฝึกนะครับเป็นคือ
ฝึกโยงก็จะโยงอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงหมายถึงวัวที่ฝึกเก่งแล้วนะครับที่นิ่งแล้วแต่ถ้าวัวใหม่ก็ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็จะค่อยๆขยับ ช่วงเวลา
แล้วสำหรับวัวใหม่ที่เข้า การฝึกเนี่ยครับต้องอยู่ใกล้ชิดไหมครับต้องเฝ้าไหมครับ
ครับ แรกๆก็ต้อง ดูตลอดครับแรกๆก็ต้องดูตลอดเพราะว่าบางทีมีอาการดิ้นการขัดขืน พอไม่เคยแต่ว่าถ้าเป็นวัวที่เกิดในคอกเนี่ย ที่เราบีดเองที่อยู่กับเราผมจะคุกคีตลอด คือจะเล่นกับเขาตลอดแล้วเวลา เราเอามาเข้าคอร์สฝึก เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องดื้อเรื่องตื่นตกใจ
เพราะมัน
แต่ถ้าเป็นวัวที่ลูกค้าเอามาบางตัวนี่ไม่เคยจับเลย กว่าจะประเลาะได้กว่าจะเขาเชื่อใจเราได้ก็ใช้เวลา
ก็สร้างความเชื่อใจไว้ใจให้กับวัวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อย่างพวกเนี้ยฝึกเก่งแล้ว ถึงเวลาก็จับมามัดโยงเลยก็ตีไป2-3 ชั่วโมงต่อ โยงหนึ่งครั้ง
เกณฑ์ประกวดที่ฝึกได้ที่แล้วหมายถึงว่าฝึกได้พอระยะเวลาแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็ถือว่าปล่อยได้
ใช่แล้ว
วันหนึ่ง 2-3 ชั่วโมงนะอยู่ได้โดยที่แบบไม่มีอันตรายแล้วเราไว้ใจได้แน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ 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 หลังจากโยงตามกำหนดเวลาเราละ ก็จะเอาออกไปอาบน้ำที่ข้างหน้า อาบน้ำทำความสะอาดครับทุกตัวที่จะเข้าสู่คอร์สฝึกประกวด อาบน้ำเช้าอาบน้ำเสร็จ ตัวแห้งอะไรก็จะเอาเข้าคอก
ภารกิจเยอะขนาดนี้
รอกินอา หารเที่ยง
อ๋อครับแล้วภารกิจเยอะขนาดนี้มีแรงงานหรือผู้ช่วยเลี้ยงนี่ใช้จำนวนกี่คนครับ
มื้อเที่ยง อยู่ประจำเลยทั้งวันทั้งคืนก็คือเอสคนเดียวครับหมุนของเอสอยู่
นี่ครับ
ดู
ผู้ช่วยนะครับน้องเอสนะครับ
เอส อยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กๆแล้วก็จะมีเพื่อนที่ให้มาช่วยคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง
นี่รู้จักกันดีนะครับ
แล้วก็ หลังจากกินอาหารเที่ยงเสร็จปุ๊บ เนี่ยก็จะช่วงโยงก็จะทำความสะอาดคอกเลย ทำความสะอาดคอกช่วงโยงนะครับไม่ใช่ว่าหลังจากให้อาหารโยงก็จะดันออกมาแล้วก็จะมีรถ มาเก็บไปทิ้งใส่แปลงหญ้าของเรา
เป็นปุ๋ยคอกนะนำลงหมุนเวียนเข้าสู่แปลงหญ้า
ครับ ขี้วัวจะเก็บทุกวันครับไม่มีตกค้างแม้แต่วันเดียว
ครับคอกจะสะอาดมากเลยนะครับสำหรับ
ครับ
ID9 นะครับ
ครับก็จะเก็บทุกวันครับ ไปทิ้งเพราะว่าต้องการให้วัวเขาอยู่แบบ เขาเรียกอะไรปลอดโปร่งสบายอย่างเงี้ยครับ
ความสะอาด
ให้บรรยากาศดีๆครับ
บรรยากาศดีๆไม่เครียดนะครับทั้งสุขภาพจิต
ใช่ไม่เครียดอากาศถ่ายเทตลอดความสะอาดน้ำก็3 วันจะทำความสะอาดครั้งหนึ่ง ครับ3-4 วันน่ะไม่เกิน5 วันจะต้องล้างถังครั้งหนึ่งครับ
เรื่องของ ค่าใช้จ่ายแล้วก็รายได้ในฟาร์มนะครับที่เราทำบราหมันพันธุ์แท้มานะครับ
ครับ ครับ ค่าใช้จ่ายนะมันมีเป็นเดือนอยู่แล้วครับ ส่วนรายได้หลักๆเลยนะครับก็จะเป็น วัวฝึกของลูกค้าครับ ก็จะมาเป็นเดือนก็จะได้เป็นก้อน ครับของลูก
มีรับฝึกวัวทำประกวด
ใช่แล้วฝึกวัวตอนนี้ก็
ให้กับลูกค้าด้วย
รับอยู่5 ตัวครับแล้วก็จะมาอีก2 ตัว
ตอนนี้
ครับ
มีลูกค้ามาให้เราช่วยฝึกแล้วก็ทำเดินสนามประกวด
ใช่ครับตอนนี้อยู่ 5 ตัว
ตอนนี้ 5 นะครับ มีลูกค้าติดต่อมาอีก2นะครับที่ยังไม่เดินทางมา
แล้วก็ ครับจะเข้ามาอาทิตย์หน้าเนี่ยครับ ส่วนรายได้ที่จากการขายวัวมันก็ถ้าพูดตรงๆเราก็กำหนดไม่ได้ ว่าประมาณเท่าไหร่เพราะว่าอย่าง วัวตัวหนึ่งเราก็แต่งตัว เขาเรียกอะไรเสริมสวยแต่งตัวให้สวยฝึกให้เชื่องให้มีสมาธิก็คือ
งบประมาณในการเลี้ยงดู
ใช่แล้วก็ลูกค้าก็จะมาดูอย่างล่าสุดก็ ขายไปอยู่300,000เนี่ยครับหย่านมตัวเมียแล้วก็
กี่ตัวครับ 300,000 ตัวเดียวนะครับเป็นบราหมัน
ตัวเดียวครับ ครับ
แดง
แดงครับ
บราหมันแดงนะครับที่ทางฟาร์มได้แบ่งปัน
ครับ ครับ
พี่น้องเกษตรกรไป 1 ตัว
อย่างตัวนี้ นี่อย่างตัวนี้อายุยังไม่ถึง2 เดือนตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ลูกค้าจะมาดูแล้วครับมาดูสิ้นเดือนนี้ครับ
ครับเพิ่งคลอดได้2 เดือนนะครับจะมีลูกค้ามาดู
ครับ
สิ้นเดือนนี้นะครับ
ใช่ ก็เปิดราคาให้ไปแล้ว400,000ครับ
อันนี้ก็เปิดราคาให้ไปแล้ว 400,000 บาทนะครับ
ครับนี่ลูกเซปปิน100/8ครับแม่เขาเป็น TS 199/2ครับ
ที่ตัวแม่เขาครับ
เป็นลูกตัวที่8ของแม่นี้ แล้ว8ตัวเนี่ยได้ตัวเมียทั้งหมดเลย
ลูกตัวที่ 8 8 ตัวตัวแม่ทั้งหมด
<laughs> แล้วเดินสนามได้รางวัลทุกตัว
นะครับ
นี่ประมาณเดือนหน่อยๆกว่าๆนิดๆครับ ครับ
ดูครับวัวเขานะครับเขารู้จักเจ้าของนะครับ
ครับ เล่นกับเขาตลอดครับ ครับ ตัวนี้เป็นโซนปล่อยแม่พันธุ์ที่ว่า ชุดประกวดแล้วก็หมดอายุประกวดแล้วก็อุ้มท้องครับอย่างตัวนี้เป็นลูก825/1ครับ ตัวนี้มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งที่กำลังฝึกประกวดอยู่ แล้วก็ตอนนี้ท้องก็1/7
ท้องกับ1/7
ครับ
นะครับ
แล้วก็ตัวนี้ได้รางวัลสูงสุดก็ junior champ งานสกลนครครับ
จูเนียร์แชมเปี้ยน
ครับ
สกลนครนะครับ
น้องไข่มุกครับ น้องไข่มุกเป็นลูก SG ตอง1ครับ ตอนนี้ท้องลูกตัวที่2อยู่กับ เซปปิน100/8แยกเพศ ตอนนี้ท้องไป3 เดือนแล้วครับ แล้วก็ ตอนทำเดินประกวดได้รางวัลสูงสุดก็คือ Produce of Dam ครับ ได้ Produce of Dam ที่งานบุรีรัมย์ครับ
อันนี้งานบุรีรัมย์เนาะ
ครับ เดินกับพี่ชายเขาโกโก้ครับที่ขายไปอยู่บุรีรัมย์ ครับ ตัวนี้ ชื่อน้องมาลีครับ เป็นน้องสาวของโรเซ่ น้องสาวของโรเซ่ตัวแดงนู่นครับ ตัวนี้เพิ่งคลอดลูกกับกัปตัน518ได้ตัวผู้ ตัวนี้ได้ Calf Winner งานห้วยแถลง
อันนี้ก็วัวประกวดเช่นเดียวกัน
แล้วก็ยุทธทำประกวด ใช่ครับ อุ้มท้องกันเลยแมวไปสนามครับ
ตอนนี้มีผลงานออกมาให้ชมแล้วนะครับ
ครับ อันนี้ลูกแรกครับทำท้องตั้งแต่อายุ18 เดือนตัวนี้ ก็ยังเดินสนามได้อยู่อีกฤดูกาลหนึ่งแต่ว่าคงไม่ทำไปละ
อันนี้ทำท้องตั้งแต่อายุ18 เดือนเลยนะครับ
ครับ
อันนี้มีผลงานให้ชมแล้ว
นี่ลูกเขาครับ
นี่ตัวลูกชายกัปตันนะฮะ
ครับกัปตัน518
ตัน518
ครับ ตัวนี้แม่ของดีเซล ครับ ลูกชายเขาตัวแรกที่เดินสนามก็ได้รางวัลสูงสุดก็ได้รางวัลทุกสนามครับ แต่ว่าสูงสุดก็คือ Reserve Grand Champion งานกำแพงแสน ครับ นี่คือแม่เขา
ตอนนี้แม่เจ้าดีเซลนะครับ
ใช่ดีเซลตัวนี้
ดีเซลเป็นพี่ชายตัวแรกนะครับ
ครับลูกชายตัวเล็ก
ของ
ตัวที่2ของเขาครับ
อ๋อเป็นตัวที่2ของเขานะครับ
ครับ แล้วก็น้องสาวก็ทำกับ14/9ก็ได้เป็นตัวเมีย ก็ทำประกวดอยู่ครับ อันนี้ก็ท้อง3 เดือนแล้วครับกับ 1/7
อันนี้ผลงานก็เดินสนามมีดีกรีติดตัวทุกตัวนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับแม่นี้
ครับ
แล้วตอนนี้ทางฟาร์มมี แม่พันธุ์ที่อุ้มท้องแล้วเปิดแบ่งไหมครับ
ตอนนี้แม่พันธุ์อุ้มท้องยังไม่มีเปิดแบ่งครับ <laughs> ก็จะมีที่หย่านมที่ผ่านการฝึกแล้วก็มีอยู่ครับ
สองหนึ่ง
ครับ ชุดนี้เป็นชุดแม่พันธุ์ เพิ่งผสมรอผสม แล้วก็อุ้มท้อง แล้วก็เลี้ยงลูกอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวพามาดูทีละตัวครับ ครับ นี่แม่พันธุ์ในตำนานครับอีจอย นี่ท้องละ
อ๋อตัวนี้นะครับที่โอเล่ฟาร์มได้เอาลงประจำนะครับตัวนี้
ครับนี่คืออีจอยครับ
เป็นแม่พันธุ์ที่
นี่ลูกเขา
เขาส่งลูกอยู่ที่นี่หลายตัวแล้ว
ครับ
นะครับ
แม่คำแม่คูณครับ ซื้อชีวิตเข้ามา ตอนนี้ท้องกับ เอสใส่แล้วไหม ดัตตันครับ นี่ลูกสาวเขาตัวล่าสุดครับ นี่4 เดือนลูกแม่ท้องละ
ลูก4 เดือนแม่ตอนนี้ท้อง
นี่ลูก สปิน100/8ครับ เนื้อเยอะลึกมาก นี่คือลูกจ่อยเลยครับ ครับ นี่แม่นี่ลูกดูการจ่ายลูก
ดูการจ่ายลูกของแม่ตัวนี้นะครับ
ครับ แล้วพี่
แกตั้งชื่อให้อีจ่อยเพราะตอนที่
<laughs>
พี่โอเล่ได้มานั้นสภาพบอกเลยว่า
ฝัง
<laughs> ดูไม่ได้เลยนะครับ รอมาอยู่ที่นี่นะครับ ดูน้ำเลี้ยงครับ
ลูก5 ตัวแล้วครับ
และดูการจ่ายลูกของเขา
แล้วก็ พี่สาวเขา พี่สาวตัวเนี้ยก็ขายไป230,000ตัวเมีย แล้วพี่สาวอีกตัวหนึ่งก็ขายไป250,000ไปอยู่ที่ประคำ
ตัวเดียว
แล้วตัวผู้ก็ขายไป70,000แล้วตัวแรกของเขาก็ขายไป150,000
นี่คือผลงานของ
ครับ ใช่
แม่อีจอยนะครับแห่งโอเล่ฟาร์มนะครับ ID9 นะครับ
ครับ ที่ เนี่ยก็เป็นซัดผสมครั้งเดียวก็ท้องเลยครับ คือเขาผสมครั้งเดียวตลอด ครั้งเดียวตลอดไม่ใช่ซ้ำครับ
ระบบสืบพันธุ์นะครับ แสดงถึง การเลี้ยงดูแล้วก็ระบบสืบพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็แม่นี้ก็คือแม่ของไข่มุกครับ PZ115 แม่นี้แบ่งมาจากพี่ประพันธ์ไลนุชยบุตร แบ่งมา300,000เมื่อหลายปีแล้วครับ ที่ลูกเขาไม่ได้ Produce of Dam ที่บุรีรัมย์ตัวที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลูกสาวเขาก็คือตัวนี้
PZ115 เนาะไหน
นี่ลูกสาวเขา
ตัวนี้ลูกสาวเขาตัว
ครับ
ล่าสุดนะครับ
4 เดือนลูกกัปตันเล็กๆ834ครับนี่ครับยังไม่ได้ตีเบอร์ครับ นี่คือลูกสาวตัวนี้ และนี่ลูกอีจอยครับ
ใครไม่รู้นี่ไม่กล้าการันตีเลยนะครับเนี่ย
ครับ นี่คือลูกอีจอย
เขาให้ลูกไม่ธรรมดาสักตัวเลยนะครับ
ใช่ครับ
แน่นอนจริงๆครับแม่นี้
ก
ถือว่าเป็นแม่ที่ให้ผลงานไปทางพ่อเป็นส่วนมากนะครับ
็ ใช่ครับก็ดูสภาพแมวนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นี่ลูกคลอดได้2 เดือนครึ่งแล้วครับ นี่ลูกสาวเขาคือเป็นลูก1/7ครับ นี่มาซุ่มไว้นี่ครับ ยังไม่ได้ เดี๋ยวหย่านมถึงจะเอาเข้าไปที่นู่น นี่ลูก 1/7ครับ
ดูลูกสาวเขาชัดๆนะครับ ผลงานของเจ้า
โครงสร้างใหญ่มาก
1/7 โครงสร้างมันสูงเลยนะครับ
ครับ ครับ เข้า 3 เดือนแล้ว
กระดูก
นี่ก็เป็นแม่พันธุ์ก็คือแม่นี้ก็ท้องละ
ส่วนด้านหลัง
ครับ นี่ก็ท้องแล้ว
อันนี้ก็แม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวท้องเรียบร้อย
ใช่ แม่อินดีครับผม ของพี่แบ่งมาจากพี่พันธุ์ไร่นุชยบุตรครับ ท้อง
ท้อง
เซปิน100/8ไป แยกเพศ แล้วก็นี่ลูกชายเขาครับ นี่ลูกแม่เนี่ย
ลูกชายผลงานตัวล่าสุดใช่ไหมครับ
ครับ4 เดือนกว่าแล้วครับ
อันนี้
ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์นี่เปิดแบ่งไหมครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดให้พี่เขาไปแล้วไว้100,000ครับเขารอมาดูตอนหย่านม
อันนี้เปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มี
ครับ ใหญ่มาก
ลูกค้าจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ ครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็เปิดไป250,000ครับ ลูก1/7
1/7 ถ้ามีคนสนใจนะครับ
เอ็ดออกไปกันนะ ตัวนี้3 เดือนครับ2 เดือนครึ่งละ ก็เกรดประกวดเลยครับ
โครงสร้างใหญ่จริงๆนะครับ
ตัวนี้โครงสร้างใหญ่มาก ครับ อันนี้เม็ดสีดีมาก
อันนี้ก็
ตัวนี้ยังไม่ได้อัดอาหารนะครับ ยังอยู่ในนมแม่แล้วก็เลียอาหารข้น ของทางฟาร์มอยู่แล้วครับ จะไม่มีปัญหาเรื่อง ระบบท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย ชีดกระชับสวยมาก <laughs> ครับ เม็ดสีดี
ยังไม่มีเจ้าของเนาะสำหรับท่านที่สนใจก็
ครับ
แบ่งพันธุกรรมนะครับ
ใช่เพราะว่ายังไม่เคยโพสต์ไม่เคยเปิดตัวให้ใครดู <laughs> ครับ
<laughs> ยังเก็บไว้นะครับวันนี้ เป็นโอกาสดีนะครับเป็นช่องแรกนะครับที่ได้มาถ่ายทำ
ครับ ใช่ นี่ลูก CT 1/7 นี่แม่เขาครับ เป็น หลานสติงเลย์10/0 แม่เขาเป็นลูก KF31 ครับ
นี่ตัวแม่เขาอยู่ตรงนี้
นี่ก็เป็นสัตว์รอบหนึ่งละ แต่ยังไม่ได้ผสม จะรอผสมรอบหน้านี่แหละครับ นี่เป็นลูก ลูดอฟครับ ลูดอฟ ตัวนี้9 เดือนแล้วครับ แม่เขาก็คือแม่นู้น ND 447ครับ
อันนี้ตัวแม่เขาครับ
ครับ ให้ลูกเกินตัวมากครับตัวนี้
อันนี้ให้ลูกกับลูดอฟ 851
เพิ่งตีเบอร์หาย แผลเพิ่งหาย เลยยังไม่ได้เอาเข้าไปฝึกครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
8 เดือนกว่าแล้วครับ
8 เดือนกว่านะครับ
ถ้า สนใจ เข้าเยี่ยมชมได้ตลอดครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ฟาร์มเป็นฟาร์มเปิดนะครับให้
ครับ
พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือท่านที่สนใจนะครับที่จะ เข้ามาศึกษาหรืออยากเลี้ยงบราห์มันพันธุ์แท้เนาะเข้ามา
ครับ
สอบถามข้อมูลนะครับสอบถาม
ได้เลยครับ
รายละเอียดหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับ ไม่หวงความรู้นะครับสำหรับ
เฟซ ครับเฟซแนะนำยินดีแนะนำครับเพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกัน
ท่านพี่โอเล่ฟาร์มนะครับ
ก็ สำหรับ พี่น้องที่อยากมาเยี่ยมชมก็ยินดีต้อนรับได้ตลอดเด้อครับ ติดตาม Facebook ก็โอเล่ฟาร์มเฟซใหม่เลยครับ แล้วก็เบอร์โทร 0831789927 ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ตลอดครับสนามประกวดก็แบรนด์ไอราดาฟาร์ม ID9 ครับ
ไอระดาฟาร์ม ID9 นะครับ
ไอราดาฟาร์มครับ ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม ขอบคุณหลาย
ครับสวัสดีครับ
ๆครับ
สวัสดีครับผมน้องที ID9 ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องหมอเทนด้วยนะครับ